พระขุนแผนพรายกุมารดูดทรัพย์ รุ่นแรก หลวงพ่อมัก วัดเขาเล็กรางสะเดา อาบสีผึ้งมหาเสน่ห์7ราตรี และสีผึ้งนางอกแตก สร้างปี 2547 หลวงพ่อท่านได้นำมวลสารที่ล้วนมีคุณค่าด้านมหาเสน่ห์ โชคลาภล้วนๆกว่า 108 ชนิด เมื่อนำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมาผสมบทเข้ากัน แล้วมากดพิมพ์ด้วยมือ ด้านหน้าเป็นรูปลักษณ์พระพุทธรูปที่นั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ด้านหลังฝังกุมารทองดูดรก ที่ทำมาจากโลหะอาถรรพ์ที่เฮียนให้ลาภดีนักแล เพื่อเน้นในเรื่องโชคลาภ ความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน ครอบครัวมีความสุข หลังจากนั้นหลวงพ่อมักท่านได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกลงอาคมบรรจุกระแสจิตด้วยอำนาจมนต์เมตตามหาเสน่ห์มิรู้สิ้น มนต์มหาโชคมหาลาภ ความเมตตามหาเสน่ห์จะเป็นที่นิยมก้องกังวาน กระแสแห่งความเมตตาสว่างไสวสุดพรรณนา เมื่อหลวงพ่อมักท่านทำพิธีเสกครบ5รอบแล้ว จึงนำมาแช่ในสีผึ้งมหาเสน่ห์7ราตรี จนครบ7วัน พระขุนแผนพรายกุมารดูดทรัพย์ รุ่นแรก หลวงพ่อมัก สร้างปี 2547 เน้นพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม และโชคลาภค้าขายโดยเต็มสูตร ผูกจิตเรียกใจคน โชคลาภดียิ่งนัก มีแต่คนรักไม่มีคนเกลียด มีแต่คนเมตตาเห็นหน้าก็ติดใจ